ชาวลพบุรีค่ะร่วมใจรับมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีรับมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนได้เชิญธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คันธงโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์จากที่ว่าการอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีไปยังวัดลำสนธิโดยได้ส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้แก่ว่าที่ร้อยตรีส่งผลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำวิ่งนะคะไปตามถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นได้นำธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติจัดขบวนรถเชิญธงโดยมีทีมขบวนจักรยานปั่นนำไปยังวัดอัมพวันวนาราม อำเภอชัยบาดาล ระยะทาง ห้าสิบหก กิโลเมตร และขบวนจักรยานได้ปั่นต่อไปยังพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิระยะทางรวม สี่สิบเก้า กิโลเมตร โดยจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดสุดท้ายของในวันนี้นะคะ ขณะที่ช่วงกลางคืนคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีค่ะก็ได้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบถุงบุญและชุดนักเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดลพบุรีอีกด้วย